สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็มาพ้อกับแอดมินในวันอาทิตย์ที่ 25 สิงหาคมเนาะจ้ะแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเลขปังๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะสำหรับชุดนี้เนาะจ้ะก็จะเป็นแนวทางของสุมาอี้ต่อด้วยแนวทางของแอดแพนแพนพารวยตบท้ายด้วยแนวทางของคุณหญิงงามใจเด้อพี่น้องเด้อก่อนสิไปรับชมรับฟังเนาะจ้ะแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปโดยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของสุมาอี้กันก่อนนะจ๊ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1กันยายน 2567ซึ่งงวดนี้ก็ให้เด่นไปที่2ตัวรองก็คือ0เด้อพี่น้องเด้อเด่น2รอง0เลขวินก็คือ201367จ้ะจับคู่ให้แล้ววันที่เรียบร้อยก็ได้แก่ตัวเลข20 21และ26จ้ะต่อด้วย30 31 36 70 71และ76เด้อพี่น้องเด้อตัวเด่นก็คือ20 21แล้วก็26แล้วจ้ะแนวทางของสุมาอี้แคปไปเบิงจดไปเบิงกันเด้อจ้าพี่น้อง ไปเบิงต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้ะแนวทางชุดต่อไปเนาะจ้ะ นั่นก็คือแนวทางของแอดแพนแพนพารวยเนาะจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1กันยายน 2567ซึ่งก็มีด้วยกัน2ชุดด้วยกันเนาะจ้ะชุดแรกก็เป็นตัวเลข5 6 7 8เนาะจ้ะอีกหนึ่งชุดก็1379เด้อพี่น้องเด้อซึ่งก็จับคู่ให้แล้ววันที่เรียบร้อยเนาะจ้ะสำหรับ2ชุดเนาะจ้ะซึ่งก็ได้แก่57 67 67 68 58 78 31 91 37และ97จ้ะสำหรับชุด3โตจับให้ไปที่568 567 731และ791นะพี่น้องเด้อ568 567 731และ791แนวทางของแอดแพนแพนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ แค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันนะจ๊ะแอดมินเอามาให้เบิ่งแล้วก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางชุดสุดท้ายเนาะจ้ะนั่นก็คือ แนวทางของคุณหญิงงามใจเนาะจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1กันยายน 2567ซึ่งวันนี้เพิ่นก็ให้เด่นไปที่หลัก3เด้อพี่น้องเด้อเด่น3จากชุด2ตัวก็คือ31 34 37 74 71และ14จ้ะ สำหรับ2ตัวล่างก็ให้ไปที่29 23และ21ชุด3โตให้ไปที่134 734 731และ714จ้ะเม็ดเดียวแดงๆ2โตก็คือ34เด้อพี่น้องเด้อเน้นให้เม็ดเดียวแดงๆ3443สำหรับชุด3โตก็เน้นให้ไปที่134 334และ434จ้าแนวทางของคุณหญิงงามใจเด้อพี่น้องเด้อแค่ไปเบิ่งจุดไปเบิ่งกันเด้อจ้าเพราะว่าสิเป็นแนวทางของสุมาอี้แนวทางของแอดแพนแพนพารวยนะจ๊ะแนวทางของคุณหญิงงามใจแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสตินะจ๊ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะจ๊ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าสื่อตามกำลังทรัพย์สื่อตามพื้นดวงของเจ้าของและพี่น้องเด้อจังจะถือแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุขูสุขคนโชคดีแห้งๆปังๆมันๆกันทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนนะจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า